สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาชมเรือหลวงจักรีนะคะ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็จะมีเป็นทั้งนักเรียนทั้งนักศึกษาทั้งประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถขึ้นได้โดยไม่ได้เสียค่าบริการนะคะแลกบัตรขึ้นนะคะ เป็นเรือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ ว้าว น้ำทะเลสวยมาก นี่ขึ้นมาบนชั้นสามแล้วนี่ ต้องขึ้นเหรอ ปะโทษ ตายกู นี่ บรรยากาศข้างบน ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว เต็มเต็ม เนาะตรงนี้น่าจะเป็น ลานเฮลิคอปเตอร์ อีกลำหนึ่งนะคะ วัน นี่คือชั้นดาดฟ้าเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะอันนี้จะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่ค่ะเดินมาจากทางนู้น เราก็จะเดินขึ้นไปดู ตรงสนามบินนะคะ วิวสวยมาก เดินเข้าไปข้างบนค่ะ นี่ค่ะ สุดมานี้ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ น่ากลัวจังเลย นี่ค่ะ เดินมาสุดแล้ว จะเห็นวิว ร้อยแปดสิบองศา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ สวยงามมากเลย ช่างลำ